สวัสดีครับผมเข้มนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวสารดีๆที่เกี่ยวกับ Cryptocurrency ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญไม่ว่าจะเป็น BITCOIN นะครับ Ethereum นะครับรวมถึง Dogecoin ด้วยนะครับผมก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ตัวเว็บไซต์ CoinMarketCap กันก่อนนะครับผมตอนนี้ราคา BITCOIN อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะแล้วก็ Ethereum อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ Cardano อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับผม บี เอ็น บี อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ นะ Dogecoin อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับผมวันนี้ Dogecoin ก็พุ่งขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ก อาร์ พี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมก็สำหรับ เหรียญที่พุ่งขึ้นมาแรงที่สุดนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะก็จะเป็นเหรียญที่ชื่อว่า แซด อาร์ เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคขอเริ่มต้นที่ข่าวนี้นะครับก็จะเป็นข่าวที่ เป็นสามเหตุผลเนาะที่จะทำให้ราคาของ Ethereum เนี่ยเพิ่มขึ้นในเดือนเดือนนี้นะครับผมอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ Cointelegraph นะครับถ้าเรากดคลิกเข้าไปดูเนาะถ้าเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมเหตุผลที่หนึ่งเลยนะเหตุผลที่หนึ่งเลยที่จะเป็นตัวเหตุผลที่จะทำให้ราคา Ethereum เนี่ยเพิ่มขึ้นไปนะครับนั่นคือตัว อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับหรือว่าเป็นการอัปเดตเนาะที่จะทำให้ตัว network ของ Ethereum เนี่ยสามารถที่จะลดในเรื่องของตัวค่า gas fee ได้ลดลงนั่นเองนะครับผมได้ลดลงนั่นเองเนาะคาดว่านะครับว่าการอัปเกรดนี้จะมาในเดือนหน้านะครับภายในเดือนหน้าเนาะแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมซึ่งการอัปเกรดของตัว อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า เนี่ยก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของเอ่อค่า gas fee นะครับที่จะทำให้ตัว gas fee เนี่ยมันต่ำลงมาเนาะจะได้ใช้งานกันได้อย่างสบายสบายกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเหตุผลเนาะที่จะทำให้ตัวราคาของ Ethereum เนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นไปได้นะครับรวมถึงนะครับตัว อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า เนี่ยสามารถที่จะ ช่วยในเรื่องของ มันคือมันไม่ใช่มีแต่แค่การ ลด transaction อย่างเดียวลดค่าฟรีอย่างเดียวมันยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการ burn เหรียญได้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะลดตัว inflation ของตัวเหรียญ Ethereum หรือว่าลด supply ลงนั่นเองเนาะก็ต้องอันนี้อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะมันจะคล้ายๆกับทาง บี ที ซี ที่หรือว่า Bitcoin เนี่ยที่มันสามารถที่จะลด supply ได้ในทุกๆสี่ปีใช่ไหมครับบล็อกมันก็จะขุดได้น้อยลงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งตลอดใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Ethereum เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมสามารถที่จะ burn transaction fee เหมือนกันเนาะสำหรับตัว อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับอันนี้น่าน่าสนใจผมว่าอันนี้น่าสนใจกว่าที่จะลดค่า gas fee อีกนะเหตุผลข้อต่อไปนะครับผมเป็นในเรื่องของการที่ตัว Ethereum เนี่ยบน Exchange เนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเราดูกราฟเนี่ยไอ้กราฟสีฟ้าๆตรงนี้คือกราฟที่ ตัวเหรียญ อี ที เอช เนี่ยหรือว่าเหรียญ Ether เนี่ยแหละหรือว่าเหรียญ Ethereum เนี่ยแหละมันตกลงมาเรื่อยๆเลยเนาะถ้า ในกรณีที่เราสามารถในกรณีที่เราไปเทรดใน Exchange เนี่ยตัวเหรียญ Ether เนี่ยจะมีน้อยลงเรื่อยๆนะแต่คนคนเทรดแบบเราเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วเพราะเราก็ซื้อได้ตามปกติถูกต้องไหมครับแต่ข้อมูลจาก Glassnode เนี่ยเขาก็ได้บอกนะว่ามัน drop ลงเรื่อยๆเลยนะครับผมมัน drop ลงเรื่อยๆเลยนะสำหรับตัวเลขที่มันตกลงไปเนี่ยในเดือนที่แล้วนะครับผมในเดือนที่แล้วเนาะก็ตกลงไปราวๆสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าไม่น้อยนะ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแล้วกันที่จะทำให้ตัว supply มันน้อยลงเนาะแล้วก็ยิ่งการมาของตัว อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า เนี่ยก็อาจจะส่งผลก็ได้เนาะก็อาจจะส่งผลก็ได้นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับผมเป็นในเรื่องของตัวกราฟนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเนาะสำหรับตัวกราฟเนาะเขาก็บอกว่าตัวเทคนิคเนี่ยมันจะ break out สำหรับตัว pattern ของตัวกราฟนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแล้วแต่เนาะว่าใครจะเป็นสายไหนนะครับว่าเฮ้ยสมมุติถ้าเราเป็นสายดูกราฟเนี่ยอาจจะใช้ตัวจุดๆนี้เพื่อที่จะมองตัว Ethereum ก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นกราฟ ที่เป็นหน้าตาของเขานะที่เขาคาดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะสำหรับเรื่องของกราฟนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่สำคัญน่าจะเป็นในเรื่องของตัว อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับผมแล้วก็การที่อาจจะสามารถที่จะทำให้มัน burn เหรียญได้ด้วยนะเพื่อที่จะลด supply นะครับอันนี้สำคัญมากผมคิดว่านะก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆ Ethereum นะที่ถือ Ethereum กันอยู่นะครับผมโอเคต่อมานะครับผมอยู่ที่ทาง Cointelegraph เหมือนเดิมนะก็ได้รายงานนะครับว่าทาง Coinbase ตอนนี้สามารถที่จะใช้ตัว Apple Pay แล้วก็ Google Pay เนี่ยในการที่จะเอามาจ่ายหรือว่ามาเอามาที่จะเอามาซื้อเหรียญได้แล้วนะครับผมโดยที่จะสามารถที่จะได้รับเงินคืน cashback ด้วยเนี่ยราวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหแจ๋วมากเลยนะหมายถึงว่าสมมุติถ้าเราเทรดคริปโตในแอป Coinbase เนี่ยแล้วก็ใช้การ์ด Apple Pay หรือว่า Google Pay เนี่ยเฮ้ยได้เงินคืนด้วยนะเออได้เงินคืนด้วยถือว่าดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับผมเรื่องที่ใหญ่สำหรับตัว Coinbase เนาะที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะมีแรงจูงใจในการที่จะเข้ามาเทรดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมอ่ะอันนี้ก็มาจากทางเว็บไซต์ที่ Coinbase เขาเลยเนาะเขาก็บอกว่า now use your Coinbase card with Apple Pay and Google Pay นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าตา ที่เขา เอามาให้เราดูนะครับผมเอามาให้เราดูแต่ผมไม่ชัวร์ว่าถ้าถ้าอยู่คือไม่ไม่ชัวร์ว่า Coinbase เนี่ยมันมันน่าจะต้องใช้ได้กับแค่อเมริกาถูกต้องไหมฮะไม่รู้ว่าบ้านเราใช้ใช้ได้เปล่านะอันนี้นี่ไม่ชัวร์นะถ้าใครมีข้อมูลบอกกันมาหน่อยนะครับผมก็เขาบอกเนี่ยสามารถที่จะได้รับเงิน สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับอ่า reward เนาะ all your shopping เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีเนาะสำหรับตัว Apple นะครับผมถ้าเราดูสังเกตเนาะในสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เขาเปิดรับงานนะครับรับสมัครงานในตำแหน่งที่ชื่อว่า alternative payment เนาะก็ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีนะที่จะทำให้ตัว Apple เนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาก้าวเข้ามาใกล้ๆกับโลกของคริปโตเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมถึงตัวงานนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งก้าวเนาะที่เขากำลังทำอะไรอยู่เบื้องหลังเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะแต่ผมมองว่าก็คงก็คงจะเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับตัววงการคริปโตนะครับต่อมานะครับเรายังอยู่ที่ทาง Coinbase อยู่นะครับผมก็ได้ แจ้งเนาะว่าตอนนี้ Coinbase Pro เนี่ยสามารถที่จะเทรดตัว Dogecoin ได้แล้วนะ สักทีนะครับผม เพราะว่าคนอื่นเขาเทรดกันได้หมดแล้วนะครับ Dogecoin ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถที่จะเทรดได้แล้วเนาะสำหรับตัว Dogecoin นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทาง Coinbase Blog เนาะเขาก็บอกว่าได้เปิดตัวมาวันที่หนึ่งเดือนนี้หรือว่าเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ ยินดีด้วยนะครับผมยินดีด้วยเนาะที่ที่สาวกน้องหมาจะได้เทรดได้กับทาง Coinbase แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคา Dogecoin เป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะสำหรับตัวราคา Dogecoin เนี่ยถ้าเราดูที่ตัวชาร์ตเนี่ยก็จะสังเกตว่า ชักเริ่มมี volume เข้ามาอยู่ช่วงนี้เหมือนกันเนาะช่วงวันที่สองสักตีสองตีสามนะครับผมของวันนี้เนาะตีสองตีสามของวันนี้นะครับก็ มีโอกาสแล้วกันมีโอกาสแล้วกันที่คาดว่าน่าจะเป็นเพราะข่าวด้วยเนาะที่ทาง Dogecoin เนี่ยเข้าไป list เข้าไปในที่ Coinbase ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆน้องหมานะครับรวมถึงนะครับคุณอีลอน มัสก์นะครับก็ได้ reply นะครับผมสำหรับตัวรูปภาพนี้รูปภาพเก่าเนาะเอาขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็เป็นการตอบในเรื่องของตัวที่ Coinbase เนี่ยได้ list ตัว Dogecoin เข้าไปในแพลตฟอร์มแล้วเนาะก็จุดจุดๆสามจุดนี้นะครับผมเมื่อตอนหกโมงเช้าที่ผ่านมานี่เองเนาะก็อาจจะส่งผลให้ใครที่กำลังอยากจะเข้าน้องหมาเนี่ยก็อาจจะเข้ามาช่วงนี้นะครับผมแต่คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะแต่ถ้าเราดูชาร์ตเนี่ยก็จะเริ่มผงกหัวขึ้นมาเลยนะครับผมสำหรับข่าวต่างๆที่ออกมาสำหรับตัว Dogecoin นะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว เหรียญต่างๆเนาะที่ฮอตฮิตใน Twitter นะครับหรือว่ามีการทวีตพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญต่างๆเหล่านี้ เป็น top hot hit เลยนะครับผมในเดือนเดือนนี้เนาะมีอยู่ห้าเหรียญด้วยกันนะครับก็ถ้าเราเลื่อนเข้ามาดูเหรียญแรกเลยนะเหรียญแรกคือ Tail นะครับหรือว่า Telcoin นั่นเองนะซึ่ง volume สำหรับการทวีตเนี่ยหรือว่า volume สำหรับการพูดคุยใน Twitter เนี่ยเพิ่มขึ้นมากว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็ทำให้ราคานะครับตอนนี้ราคาของตัว Telcoin เนี่ยถ้าเทียบกับดอลลาร์นะย้อนหลังสามสิบวันล่าสุดนะครับผมโตขึ้นมากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับตัว Telcoin ตัวนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเราลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูแล้วกันเนาะต่อมานะครับผมเป็นเหรียญที่ชื่อว่า Matic นั่นเองนะอันนี้หลายคนน่าจะรู้จักเนาะเพราะว่าเป็นเหรียญที่มาแรงมากๆนะครับผมพุ่งมากๆเนาะราคาสามสิบวันหลังสุดเนี่ยโตขึ้นมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้คือราคามันตกลงมาเยอะแล้วนะตกลงมาเยอะแล้วนะครับยังโตขึ้นมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับผมอ่าต่อมานะครับผมเป็นเหรียญที่ชื่อว่า ไอ เอ็กซ์ นะครับผมถ้าผมออกเสียงถูกนะก็อันนี้เป็นเหรียญที่เติบโตเยอะที่สุดเลยนะถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะครับผมเยอะที่สุดเลยซึ่งโตไปกว่าเจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะหมายถึงว่า volume ที่พูดคุยกันใน Twitter นะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่คนคุยกันเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเหรียญเนี้ยโตขึ้นมากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ยังถือว่าโตไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับการพูดคุยกันใน Twitter ที่เป็นอันดับหนึ่งนะแต่การโตเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะนะครับผมก็ลองเข้าไปศึกษาดูเนาะว่าทำไมเหรียญเนี้ยเหรียญ อาร์ แอล ซี เนี่ยทำไมถึงพูดคุยอะไรกันเยอะแล้วก็มี volume ในการทวีตเยอะมากเลยนะครับผม เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะก็ลองเข้าไปศึกษาดูเพิ่มเติมดูนะครับ ต่อมานะครับผมคือเหรียญ Solana เนาะก็จะเป็นบล็อกเชนที่เร็วแรงมากๆนะครับผมแต่นะครับผมราคาเนี่ยได้ตกลงมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็คือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคาตกไม่เห็นดีเลยนะครับผมแต่ถ้าเอาจริงๆผมว่าราคาตกก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้เก็บได้นั่นเองนะเผื่อใครที่อยากจะเก็บในช่วงช่วงนี้นะครับผมสำหรับตัว Solana นะตอนนี้ถ้าเทียบกับไป สามสิบ วันหลังสุดเนี่ยราคาตกลงมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้ถ้าถ้าเราอยากจะเก็บนะแต่คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับผมเพราะว่าบางทีเวลาที่เราซื้อของหรือว่าเราเวลาที่เราเก็บของเราคงเราคงไม่ไปเก็บตอนที่มันพุ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ อันนั้นเสี่ยงมากเลยเนาะแต่ก็แล้วแล้วแต่สะดวกนะครับผมแล้วแต่สะดวกนะโอเคสุดท้ายนะครับผมเป็นเหรียญที่ชื่อว่า Ethereum Classic นะครับก็โตขึ้นมากว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในกรณีของตัว Twitter Volume นะครับแต่ถ้าเป็นราคาที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยในย้อนหลังไป สามสิบ วันเนี่ยโตขึ้นมาราวๆสัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับผมถือว่าไม่น้อยเลยเนาะโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับ ห้า เหรียญที่ฮอตมากๆเลยนะในการพูดคุยกันใน Twitter นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นข่าวที่เกี่ยวกับการ์ดจอนะครับผมก็เป็นเรื่องที่สายเกมนะสายเกมเครียดแล้วก็เซ็งมากๆนะครับผมสำหรับ ราคาการ์ดจอที่มันพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เริ่มที่จะเอาการ์ดจอไม่ใช่เริ่มสิเอาการ์ดจอเนี่ยมาขุดเพิ่มมากขึ้นนะครับผมในในช่วงที่ Bitcoin มามันราคาสูงขึ้นเนาะทำให้ราคาการ์ดจอเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปสูงมากขึ้นด้วยนะครับคนที่ไม่ได้สนใจตัว เหรียญ Bitcoin หรือว่าคนที่ไม่ได้สนใจจะเอามาขุด Bitcoin เนี่ยก็พากันซวยไปด้วยนะเพราะว่าจะประกอบคอมทีนึงการ์ดจอโคตรแพงนะครับผม <laughs> ก็นะครับอันนี้ทาง NVIDIA เนี่ยเขากำลังเปิดตัวเนาะ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับผมสำหรับการ์ดจอสองตัวนี้จะเจ๋งยังไงนะครับเขาบอกว่าการ์ดจอสองตัวนี้จะมีระบบเนาะจะมีระบบในการที่จะควบคุมนะครับผมตัว hash rate นะครับในการที่จะเอามาขุดตัว Ethereum นะครับอ่าอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะเอามาปรับในการใช้กับ Ethereum หรือว่าใช้กับ Bitcoin ได้หรือเปล่านะอันนี้อันนี้คืออันนี้ผมก็ไม่ได้ ผมมีความรู้ในเรื่องของการขุด ตัวเหรียญนะครับผมแต่อันนี้เขาบอกว่ามันจะมีตัวในเรื่องของ Ethereum Hash Rate Limiter เนาะอันนี้นะครับผมก็ ลองดูแล้วกันเนาะว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวฟังก์ชันนี้ที่เอาเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับตัว NVIDIA หรือว่าการ์ดจอการ์ดจอนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครที่จะซื้อการ์ดจอนี้มาขุดตัวเหรียญ Ethereum เนี่ย อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าตัว Ethereum กำลังที่จะเปลี่ยนจาก Proof of Work ไปเป็น Proof of Stake แล้วนั่นเองนะครับผมก็แต่ผมมองว่า หกถึงสิบสอง เดือนอะ ถ้าเราเห็นข่าวบราซิลของเมื่อวานนี้ที่ผมทำใช่ไหมครับเขาได้ผลตอบแทนประมาณสักเดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่นะลงทุนไป สามแสน ลงทุนไป เก้าพัน เหรียญของของคนบราซิลนะได้ได้เงินจากการขุด Ethereum เนี่ยราวๆสักเดือนละหมื่นกว่าบาทเลยนะก็ถ้ามันสักหกเดือนก็ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเริ่มคุ้มแล้วนะครับผมก็ที่เหลือก็เอาไปเล่นเกมกันต่อถูกต้องไหมก็ลองดูลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับการขุดตัว Ethereum นะครับโอเคครับผมต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin กันบ้างนะครับก็สำหรับตัวข่าวข่าวนี้นะมาจากทาง Cointelegraph นะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้ชาร์ตของตัว BITCOIN เนี่ยชักเริ่มเข้าใกล้กับตอนปี สองพันสิบสาม นะครับผมหรือว่าคล้ายๆกับปี สองพันสิบสาม นะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ตัวข้อมูลของตัวข่าวข่าวนี้กันนะครับผมเขาก็ได้วาดกราฟเนาะเป็นกราฟถ้าเทียบกับชาร์ตของ Stock to Flow นะหรือว่าเป็นกราฟที่รายงานของปริมาณ supply ที่มันลดลงต่อเนื่องทุกๆสี่ปีนะครับผมก็ถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะเรียง line up แทบจะเป๊ะๆเลยเนาะแต่อาจจะไม่เป๊ะมากเนาะแต่ก็คงคลับคล้ายคลับคาอยู่นะครับผมคลับคล้ายคลับคาอยู่เนาะก็ถ้ามันเป็นไปตามนี้จริงนะครับผมเป็นไปตามนี้จริงนะครับ เราก็อาจจะ assume ได้ว่าปลายปีนี้นะตอนช่วงปลายปีนี้อาจจะสักอยู่ราวๆสักตอนปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยอาจจะน่าน่าจะทะลุแสนหนึ่งได้นะถ้าเราอ้างอิงตามตัวชาร์ต Stock to Flow อันนี้นะครับผมรวมถึงนะครับถ้าเราเข้ามาดูกับตัวชาร์ตปี สองพันสิบสาม เนี่ยกับปีเนี้ยสีขาวๆเนี่ยคือปีปีนี้นะครับผมก็จะสังเกตว่ากราฟมันค่อนข้างที่จะคลับคล้ายคลับคา ใกล้ๆเคียงกันเนาะสำหรับตอนปี สองพันสิบสาม นะครับผมก็ถ้ามันเป็นไปตามนี้นะครับถ้ามันเป็นไปตามนี้ตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสิ้นปีปีนี้เนาะก็จะอยู่ราวๆสักแสนกว่าๆนะครับผมแสนกว่าๆถ้ามันเป็นไปตามนี้เนาะแต่อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะครับผมไม่ได้ financial advisor เนาะดูไปเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับผมแต่ถ้ามันเป็นไปตามนี้จะอยู่ราวๆสักแสนกว่า เกือบๆ สองแสนนั่นเองนะก็ ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลดูสำหรับชาร์ตชั้นนี้ดูก็ได้นะครับผมต่อมานะครับเราอยู่ที่ทาง Twitter ของคุณ Michael Saylor เนาะหรือว่าเจ้าของ MicroStrategy นั่นเองเนาะเขาก็ได้ทวีตว่า Bitcoin is hope นั่นเองนะครับผมก็อยากจะให้เข้าไปดูคลิปวิดีโอนี้เนาะคลิปวิดีโอนี้คนดูเกือบล้านคนแล้วนะครับผมเพิ่งโพสต์มาแปดชั่วโมงที่แล้วเองเนาะคนดูเยอะมากๆสำหรับตัวคลิปนี้นะครับเราลองเข้าไปได้ที่ทวีตของ Document Bitcoin ก็ได้นะ Documenting Bitcoin นะครับผมก็จะเจอคลิปวิดีโอนี้เราลองเข้าไปดูจะได้ได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเหรียญ Bitcoin นะครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปที่ดีมากเลยนะที่จะทำให้เราได้รู้ว่า Bitcoin เนี่ยมันเอาไปช่วยเหลืออะไรได้ยังไงได้บ้างนะครับผมเราลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักทาง Michael Saylor นะครับผมก็ Michael Saylor ก็จะเป็นเจ้าของนะครับผมเจ้าของตัวบริษัทที่ชื่อว่า MicroStrategy นะครับก็ list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาด้วยเนาะซึ่งเป็นบริษัทที่ ถือเหรียญ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะถ้าหลุดเราดูตรงนี้คือเยอะที่สุดเลยเนาะที่เปิดเผยนะครับที่เปิดเผยเนาะถือตัวเหรียญ Bitcoin ราวๆสัก เก้าหมื่น กว่า Bitcoin นะครับผม เก้าหมื่น กว่า Bitcoin เนาะสำหรับตัว MicroStrategy นะครับรองลงมาก็จะเป็น Tesla แล้วก็ Square นะครับ Tesla เนี่ยถืออยู่ที่ สี่หมื่น กว่า Bitcoin นะก็ยังห่างชั้นกับทาง MicroStrategy ค่อนข้างเยอะนะครับอันนั้นโหดจริงนะฮะถือไป เก้าหมื่น กว่า Bitcoin นะครับผมก็เขาคงเชื่อมั่นใน Bitcoin มากๆเลยนะครับผมสำหรับคุณ Michael Saylor เนาะก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่ชื่อว่า Bitcoin is Hope นะครับผมโอเคครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับข้อมูลที่ผมเอามาแบ่งปันวันนี้นะครับผมก็ยังไงถ้าใครชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับหรือว่าจะกดซื้อกาแฟให้ผมก็ได้หรือว่าจะ support ตัว premium content ก็ได้นะครับผมลองลองกดคลิกเข้าไปดูรายละเอียดแล้วกันเนาะในใต้คลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในเรื่องของตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าข้อมูลเหรียญต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ